ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว กรมการขนส่งทางบก เปิดรับทำใบขับขี่ถูกกฎหมายทุกชนิด ไม่ต้องสอบเองผ่านเพจสุวรรณยา ทำใบขับขี่ไม่มีทางลัด อย่าติดกับดักมิจฉาชีพง่ายๆ กรมการขนส่งทางบก ได้เตือนประชาชนอยู่เสมอว่าเพจ Facebook ในลักษณะนี้เป็นเพจปลอม โดยมิจฉาชีพมักจะสร้างบัญชีไลน์ปลอม Facebook ปลอม แอบอ้างรับทำใบอนุญาตขับรถทางออนไลน์ โดยไม่ต้องสอบ และเรียกค่าใช้จ่ายในการทำใบอนุญาตขับรถ 2,000 ถึง 5,500 บาทตามประเภทของรถ จึงขอย้ำเตือนว่า การขอรับใบอนุญาตขับรถทุกชนิด มีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศคือ ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถ ต้องดำเนินการด้วยตนเองทุกขั้นตอนที่สำนักงานขนส่ง ตั้งแต่การตรวจสอบเอกสาร การทดสอบสมรรถภาพของร่างกาย การอบรม การทดสอบข้อเขียน การทดสอบขับรถ และการถ่ายรูปเพื่อออกใบอนุญาตขับรถ ทำใบขับขี่ของจริงไม่มีบริการทางลัด ตรวจสอบข้อมูลโดยกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม